สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์วันที่ 26จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าก่อนสิไปรับชมนิเคอิของวันที่ 26 มื้อนี้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 25 กันก่อนเนาะสำหรับหุ้นนิเคอิของเฮาเนาะจ้าว่ารอบเช้ารอบบ่ายให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้า วันที่ 25 นิเคอิรอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 9 กับ 6 ผลของรอบเช้าบนลุดไปเนาะจะ807 07 นี่รอบเช้าบนนี่แอดจอยให้มี 60 เนาะมี 60 มา 70 ผ่านไปแต้มเดียวเนาะจ้า2ตัวล่างออก 39 3 39 จับคู่เขาไปที่ 93สำหรับรอบเช้าเนาะจะ2ตัวล่างจ้าเด่น9วิ่งรูด9ของเฮามาจ้าสำหรับรอบบ่าย4กับ8ผลบนลุดไปเนาะจ้า113ล่าง4 5 4 5จับคู่40 42 46 43 49โอ้โหมา4 5เนาะผ่านไปเนาะจะเด่น5เด่น4วิ่งรูด4ของเฮามาเนาะจะซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮารอบบ่าย2ตัวล่างตรงๆ4 5สำหรับผลสรุปนิเคอิของวันที่ 25 ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจ้าถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปเนาะจะเข้ากันได้แบบต่อเนื่องมากกันได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้าสำหรับนิเคอิของเฮาเนาะจ้าตามต่อรุ่นต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันศุกร์วันที่ 26 กันเลยจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข่ามีรูดผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะสำหรับนิเคอิวันที่ 26 รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 8 กับ 3 รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ได้3โซนขอกันเบิ้ล33ไว้ละกันเนาะจ้าถ้ามักเบิ้ล33ก็ตามถ้าบ่มักเบิ้ล33ก็ปล่อยผ่านได้เนาะเด่น8วิ่งรูด8จับคู่มี 81 84 85 81 84 85 86จ้ะ89 3มี38 34 35 36 37สำหรับรอบบ่าย3 3 3แล้วก็2จ้ะเด่น3วิรุธ3รอบบ่ายมี30 38 37 34 35สำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะจ้า36กับ30เนาะถ้ามักถ้าชอบสลับใส่กันได้เนาะจ้าเพราะว่าเด่น3วิ่งรูด3คือกันเนาะจ้าเด่น2วิ่งรูด2จับคู่มี21 24 25 27 27แล้วก็28จ้ะ27 28สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าเด่น2วิ่งรูด2รอบบ่ายเน้นอยู่ที่27อันนี้คือ27เนาะจ้ะ27กับ28 37 37กับ35 36 35 84 81จ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์วันที่26มื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อเนาะจ้าแนวทางของเฮาสิปังหรือบ่ปังสิมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่นี่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากรับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจะมีทุกๆแนวทางเนาะจะบ่ว่าสิเป็นฮานอยนิเคลาวพัฒนารัฐบาลไทยห้างเซ็งเนาะจ้ะละค่ะสำหรับรัฐบาลไทยนี่รออีกใกล้ๆถึงวันแนวทางออกเนาะจ้ะเดี๋ยวแอดจอยลงให้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า